ผ้าลายใหม่ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นผ้าบุหงานะคะ มีดอกลอยด้วยค่ะ ลายสวยมาก น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มกำลังเลือกไปดูว่าจะเอาไปทำอะไรดีนี่ค่ะ ตัวผ้าจะเป็นผ้าบุหงานะคะ ปักดอกนูนค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ลอยด้วย น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมากจริงๆ ดูลายนะคะ สีแดงค่ะ ตัวนี้เป็นชมพูหวานนะคะ รุ่นนี้มีชมพูหลายเฉดมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นชมพูหวานค่ะ ของจริงจะเป็นชมพูประมาณนี้นะคะ ชมพูหวานเลย แล้วก็สีนี้จะเป็นสีนูดค่ะ สีนูดสีประมาณนี้นะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นสีเขียวหยกนะคะ เขียวหยกค่ะ ตัวนี้สีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีม่วงกลีบบัวค่ะ ตัวนี้จะออกม่วงเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองสวยมาก ส้มเอาสีเหลืองไปขึ้นตัวอย่างแล้ว แล้วก็เป็นชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูออกเป็นชมพูกะปิ นะคะ สี ไฟมันจะหลอกตานิดนึงนะคะ สีจะประมาณนี้ ชมพูนี่สวยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นสีเทาค่ะ เป็นเทาอ่อนนะคะ สีขาว แล้วก็ตัวนี้ของจริงจะเป็นสีน้ำตาลนูดค่ะ สีสวยมาก สีจะไม่ได้เข้มเหมือนในคลิปนะคะ สีสวยมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นสีชมพูอีกเฉดหนึ่งค่ะ ชมพูจะเยอะมากเลย ชมพูตัวนี้จะออกโอรสนิดนึงค่ะ ครบแล้วนะคะ เฉดสีนะคะ ตามนี้นะคะ ชมพูโอรสค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลนูดนะ ของจริงสีไม่เข้มค่ะ สีมันจะประมาณแบบ ประมาณ นูดนูดเลยอ่ะ สีนูดมากมากเลยอะค่ะ ตัวนี้เข้มไปนะคะ ในไฟในกล้อง ขาวค่ะ เทาค่ะ ชมพูอีกเฉดหนึ่งนะคะ เหลืองค่ะ แล้วก็เป็นสีม่วงกลีบบัวนะคะ แล้วก็เขียวหยกค่ะ สีกรมค่ะ สี ตัวนี้เป็นชมพูนูดค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูหวาน แล้วก็สีแดงค่ะ สวยทุกสีเลย รายละเอียดผ้าน่ารักมาก ดูสิ ดูรายละเอียดผ้าน่ารักมากนะคะ สนใจตัวไหนสีไหนนะคะ สนใจตัดแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
เดี๋ยวน้ำส้มกำลังจะเลือกสีทั้งหมดนี้นะคะ มาขึ้นตัวอย่างนะคะ ลองดูว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนอยากได้แบบอื่นนะคะ มีแบบในใจแล้วก็สามารถสั่งสีได้เลยค่ะ